ครับ สวัสดีครับผม ผมท็อปสุดยอดนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่กับคุณปิยะ ขออนุญาตคุณนามสกุลอะไรนะฮะ
พ่วงประภัย
อ๋อ คุณปิยะ ครับ ก็เป็นลูกศิษย์ที่วัดเจ้าอามเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ พอดีได้ทราบข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ช่วยช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดนึง
ก็จอดติดไฟแดงอยู่อะครับ
ขับขับรถอะไรครับ
เอ่อ ขับรถวีออสครับ
อ่า
ก็เป็นคันที่ห้า
อ่า
มีสิบล้อลงสะพานมาแล้วเบรก
อืม
แตกก็ชนผมเป็นคันแรก
ลงส เดี๋ยว ไปจอดที่ไหนไปถึง
แยกไฟแดงตรงแยกตรงบางอ่าบางบัวทองอะครับ
ครับ
ครับแล้วก็สิบล้อมาชนผมคันแรกแล้วผมก็
สิบล้อลงสะพานมา
ลงสะพานมา
เบรกแตก
เบรกแตก
ครับ
แล้วก็ชนผมเป็นคันแรกผมก็ชนอีกห้าคัน
อ่า ฮะไม่
รวมรวมเป็นห้าคัน
หมายถึงว่าตั้งแต่รถคันเราใช่ไหม
คันเราแล้วก็ไอ้คันที่สองคันที่สามคันที่สี่คันที่ห้า
อ๋อ
ก็เป็นห้าคัน
ห้าคัน นะครับ
ก็ตามรูปครับตามรูป
รถเป็นยัง รถยับ
ยับครับ
ครับผม
วีออสตัดตูดเลยตัดครึ่งคัน
<laughs> ครับผม
โดย ผมได้รับมอบ สมเด็จ เนี่ยฮะ
อ๋อ ผมผงสุพรรณเนี่ยอันนี้
ผงสุพรรณของวัดเจ้าอามครับ
ครับ
ก็ได้รับได้ประมาณสักสามวันถึงไปเกิดอุบัติเหตุ
อ่า
อ่ะวันนั้นก็มีห้อยองค์เนี่ยครับ
อ๋อ อ่าขอดูนิดนึงใกล้ๆมองไม่เห็นครับผม
ครับ
อ่า นิดนึงนะ แล้วข้างหลังอ่ะ
ครับผม
อ๋อ นี่ห้อยองค์เดียวองค์นี้นะ
ครับผม
ครับ
ก็แต่คันหน้าผมนี่ก็
อือฮึ
คันหน้าผมปากแตก
อ่า
คันต่อไปหัวแตก
เหรอ
ครับแต่ผม
แล้วแล้วของ
ไม่มีอะไร
เดินลงมาเลย
ก็เดินลงมา
หมายถึงว่าไม่เป็นไร
ฮะตามรูปแล้วครับว่ายับขนาดไหน
หมายถึงคนอื่นคิดว่าเราต้องเละ
ใช่คนอื่นก็วิ่งมาที่มาดูรถเราคันเดียว
ครับ
เพราะคันอื่นเขาเขาไม่ได้ยับ
อ๋ออ๋อ เพราะว่ารถสิบล้อมันกระแทกรถเราก่อนเต็มที่
ใช่ครับใช่
แล้วก็เราก็ไหลไปกระแทกข้างหน้าข้างหน้าไหลไปเรื่อย
กระเด็นกระเด็นกระเด็นไปรถมันมันมันไม่ได้เบรกอะสิบล้อไม่ได้มีเบรกอะ
โอ้โห
จนมันเฉื่อยจนหยุดอะ
โหดร้ายมาก ครับครับ
ประมาณสายสี่ห้าครั้งอะชนตึ้ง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 
ฮะ โอ้โห ครับผม นี่เดชะบุญ
เดชะบุญ
นะฮะ เป็นลูกศิษย์ที่นี่นานยังฮะที่วัดเจ้าอาม
ก็ผมบวชตั้งแต่เป็นเณรอยู่นี่มาแล้วก็บวชพระก็เป็นที่นี่ครับที่นี่
อ๋อบวชเณรบวชพระที่นี่เลย
ใช่ครับ
กว่าผมนึกว่าจะไม่สึกแล้วนะฮะ
อ๋อก็ ยังยังละไม่ได้ครับ
<laughs> ครับผม อ่า ก็มีของดีของวัด
<laughs> ครับ ใช่ครับมีของที่วัดครับที่เพิ่งได้รับ
นะครับ
แล้วก็ก่อนอุบัติเหตุเนี่ยครับ
อ๋อ
รุ่นหลวงสุพรรณเนี่ยครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้ปีนี้ผมเพราะผมเป็นคนเนี่ยไปช่วยเขารื้อลงมาจากหลังคาโบสถ์
ครับผม
รุ่นนี้สร้างจากปีศูนย์เก้า
เก้า
เสกวัดอรุณ นะฮะท่านผู้ชมฮะปีหนึ่งหกก็เสกวัดเจ้าอาม
ครับ
นะปีสามห้าก็วัดเจ้าอามอีกเพราะเพราะว่าอยู่ใต้หลังคาโบสถ์อ่ะ
ครับ
จากนั้นไม่รู้พระเกจิเพียบเลยนะ
ได้
ครับ
ก็เลยนับถือก็เลยคล้องไว้ตลอดแล้วครับตอนนี้
ครับ
รอดมาเพราะองค์นี้ครับ
น่ะ โอเคครับผมขอบพระคุณนะครับ
ครับ